บางคนบอกว่าเบรกเดิมมันไม่ดีหรอ เบรกเดิมอะครับมันดีอยู่แล้ว ในสถานการณ์บางครั้งมันไม่เพียงพอ Honda Jazz คันนี้นะฮะจัดเป็นตัว 17Z ติดตั้งชุดตัว iHub ด้วยนะครับ ขา Radial Mount ตัว hub กลางเป็นของ iHub อลูมิเนียม 7075 101เนี่ยครับเวลาเราเบรกนะครับเราเบรกปุ๊บเนี่ยดึงมาปุ๊บโอ้โหดึงดึงดึงมาจนถึง 40 50เนี่ยขนาดว่าไม่ได้กระทืบเบรกนะเลียเบรกแล้วให้จมลงไปนะโอ้โห รถดึงเข้าเลยครับ สาวก Honda นะครับ ต้องดูเลยคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สาวก Honda นะครับ ต้องดูเลยคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเฮียรีวิวใน EP นี้ นะครับ อยู่บนรถ Honda Jazz ความสำคัญนะครับ ที่คุณจะต้องใช้จริงๆเลย ก็คือระบบเบรกนั่นเองนะครับ รถ Honda Jazz คันนี้นะฮะเจ้าของรถนะครับ ไม่ได้ทำเครื่องนะ ไม่ได้เครื่องแรงนะครับ แต่คำถามคืออย่างที่บอกนะครับว่า แล้วการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ลักษณะการขับขี่บางท่านเนี่ยขับเร็วบางท่านเดินทางต่างจังหวัด บางคนบอกว่าเบรกเดิมมันไม่ดีหรอนะครับ ผมก็ต้องทำคลิปบอกไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะมีดราม่าเบรกเดิมอะครับมันดีอยู่แล้วนะครับ มันดีนะครับ แต่ว่า ในสถานการณ์บางครั้ง มัน ไม่เพียงพอนะครับ สิ่งที่ผมบอกอยู่นะครับ มาจากคำบอกเล่าและการใช้งานประสบการณ์จริงจากลูกค้านะครับ ว่าโอ้โหเฮียเบรกทีเนี่ยผมเดินทางต่างจังหวัดเหมือนเบรกแตกอะเบรกไม่อยู่บางทีเหยียบเบรกไปเนี่ยมันถลายไปอยู่นะท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับคือเป็นเหตุผลว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องลดแรงจะต้องทำเบรกไม่ใช่ครับ คือต้องดูที่การใช้งานของเรานะครับ อย่างคันนี้เนี่ยล้อ 15 ปั๊มหน้า 6 pot Cayenne 17Z ตอนนี้ผมอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ขับปกติทั่วๆไปนะครับ 50-60 นะครับ เพื่อจะ test ทดสอบหลังติดตั้งนะว่ามีเอฟเฟกต์อะไรไหมมีเสียงกึกกัก เสียงเหล็กเสียงติดตั้งไม่แน่นยึดไม่อะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คือจะ test ก่อนถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็เข้าสู่ถนนตัดใหม่ข้างหน้านู้นนะครับ แล้วก็ไป test ทดสอบเบรกนะครับ หลังติดตั้งเป็นอย่างไรบ้าง จานที่ติดตั้งไปผ้าเบรกเวลาแตะเข้าไปแล้วเป็นอย่างไรอารมณ์และ feel การเบรกเป็นอย่างไร ขับขี่แล้วเวลาเบรกจริงๆเนี่ยจานสั่นไหมลูกค้าหลายท่านไปติดจากที่อื่นมานะครับมาเล่าให้ฟังว่าเข้าไปเจียจานเบรกเนี่ยหลายรอบมากนะครับ นั่นแปลว่าอะไรก็แปลว่าจานนั้นรับสภาพความร้อนไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ จัดเป็นตัว 17Z ติดตั้งชุดตัว iHub ด้วยนะครับ ขา Radial Mount ตัว hub กลางเป็นของ iHub อลูมิเนียม 7075 ไม่ได้เป็นชุดดัดแปลงกึ่งขาขึ้นมาเอง ต้องบอกว่าเราใส่ปั๊มหน้าเดียว6 pot นะข้างหลังนี่ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ จังหวะการเบรกนะในขณะที่รถน้ำหนักขนาดเนี้ย จังหวะเบรกเนี่ยดึงแน่นอน ดึงยังไงก็ดึงเวลาแตะเบรกเข้าไปนะครับเนี่ยฮะแตะเลียๆเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแน่นเท้านุ่มเท้ากว่าเดิม เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าสู่ถนนตัดใหม่โล่งๆแล้วลองดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ test นะครับจริงๆเราจะต้อง run-in ก่อน200กิโลนะครับหลังติดตั้งเนี่ยเราก็จะบอกลูกค้าทุกท่านนะครับ run-in อย่าเพิ่งใช้เบรกหนักที่ผม test ตอนนี้ผมจะ test แบบว่าหลังติดตั้งเนี่ยจานเบี้ยวไหมเป็นอย่างไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยจานเนี่ยจากโรงงานมาเนี่ยทำ balance ให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะ test ทดสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับอันนี้เราขึ้นสะพานโล่งๆนะครับนี่เราก็มา100นะครับจังหวะ100ขับทั่วๆไปนะครับลองแตะเบรกเลียๆก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็ ดึงเลยอ่ะอย่างที่บอกจริงนะดึงเลยจริงๆนะครับในขณะที่เราขับรถมาเร็วอ่ะสมมุติว่า เมื่อกี้เราขับมา100อ่ะดูนะเวลาเราขับมา100เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยพอมันดึงมาความเร็วลดลงมาเร็วมากเหลือแค่40 50 60อ่ะแล้วจังหวะที่เราจะออกตัวไปต่อกำลังเครื่องมันดึงกลับไปไม่พอเลยมากกว่าด้วยนะเนี่ยอันนี้เห็นเลยอันนี้เห็นเลยนะ100เนี่ยครับเวลาเราเบรกนะครับเราเบรกปุ๊บเนี่ยดึงมาปุ๊บโอ้โหดึงมาจนถึง40 50เนี่ยพอจังหวะที่ออกตัว การที่เราจะทำความเร็วกลับไปที่เดิมอ่ะมันต้อง kick down แล้วบางทีเรา kick down ต่อให้ kick down เนี่ยมันก็พุ่งออกไปอ่ะมันก็ได้แค่จังหวะที่ออกตัวเร็วแต่ว่ามันยังไม่ได้ความเร็วที่เท่าเดิมนะครับที่แน่ๆคือเรามาเร็วอย่างเงี้ย100เนี่ยเราเหยียบเบรกเนี่ยคุณดูโอ้โห ผมว่าถูกใจแน่นอน นะครับ ลูกค้าถูกใจแน่เพราะเมื่อสักครู่นี้เราเหยียบมัน100เนี่ยเราลองเหยียบเบรกดูนะครับแตะดูเนี่ยขนาดว่าไม่ได้กระทืบเบรกนะเลียเบรกแล้วให้จมลงไปนะโอ้โห รถดึงเข้าเลยครับคราวนี้เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นเราก็ขับทั่วๆไปนะครับเปลี่ยนเลนขับไปขับมานะครับซ้ายขวาอะไรก็ว่าไปจังหวะก็แตะเบรกบ้างขับต่อบ้างแตะเบรกบ้างขับต่อบ้างแตะเบรกบ้างขับต่อบ้างนะครับจังหวะจี้ก้นจังหวะที่เราออกขวาแซงขวาแล้วใช้ความเร็วเนี่ยจังหวะพวกนี้เราต้องใช้เบรกเยอะๆเลยเวลาขึ้นทางดงทางด่วนเนี่ยนะแตะเบรกนิดเดียวคือเรารู้สึกได้ว่ารถมันหยุดนะครับเราก็ใช้ทั่วๆไปแต่จังหวะที่เราจะต้องใช้แล้วเบรกจริงๆอ่ะโดนตัดหน้ากระทันหันเบรกพวกนี้มันจำเป็นจริงๆนะครับมันช่วยชีวิตเราอ่ะนะครับแล้วก็ safety ในเรื่องของรถชนนะเนี่ยครับ ก็ถือว่าผมบอกเลยว่า feeling แบบนี้ผมว่าทุกคนชอบแน่ถ้าได้สัมผัสเบรกนะแต่ที่สำคัญนะครับคือ 1ปั๊มของแท้ลูกสูบซีลยางเราตรวจเช็คให้ลูกค้าหมดก่อนการติดตั้งนะครับของแท้แน่นอน 2 ชุดติดตั้งนะครับสำคัญมากของเราใช้เป็นชุดติดตั้งจากแบรนด์ iHub ขา radial mount ติดตั้งตัวปั๊มเนี่ย เป็นเกรด7075 แบรนด์ iHub ทั้งหมดเลยนะครับเป็นตรงรุ่นแข็งแรงมากๆตัวจานเป็น high carbon รุ่น V6 ทนความร้อนได้สูงนะครับโอ้โหดูนี่ฮะข้างหน้าเบรกเห็นไหมครับเราเบรกคือเบรกได้เลยอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยรถเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดแต่เบรกก็ช่วยเราได้เห็นไหมครับเบรกช่วยเราได้นะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะชุดนี้บอกได้เลยว่าเหลือๆสำหรับสาวกฮอนด้านะครับอันนี้ขนาดว่าเดิมๆนะเน้นใช้งานนะครับแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูนะถ้ารถท่านผู้ชมนะครับทำแรงมาแต่งแรงแต่งเครื่องแต่งทำอะไรมาเนี่ยนะครับแรงๆเนี่ยโอ้โหเบรกสำคัญนะครับ เนี่ยจังหวะการที่แบบ เข้าซ้ายเข้าขวาเนี่ยแล้วจังหวะที่เราต้องใช้เบรกแล้วจิ้ม จี้ตูดอะแล้วต้องใช้เบรกอันนี้สำคัญคนที่ขับออกซ้ายออกขวาได้โดยที่ไม่ได้ไปแทรกไม่ได้ไปตัดหน้าเขานะแต่จังหวะพอดิบพอดีไม่ได้ไปตัดหน้าเขาเนี่ยจังหวะพวกนี้ต้องใช้เบรกสำคัญนะครับจังหวะคันหน้าเบรกจังหวะที่เราต้องเบรกแล้วก็ต้องอยู่ด้วยพวกนี้สำคัญมากๆนะครับคือพูดง่ายว่าขับรถมีความคล่องตัวนะครับและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นที่สำคัญคือขับรถเราไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะอ่ะโอเค ลงไปดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรในชุดนี้ 17Z Premium Ultimate iHub ครับ